ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน
ในการรวมโคกรวมหนองรวมรวมนาเนี่ยที่เราเป็นภาษาใหม่ว่าเป็นโคกหนองนาเนี่ย เคยมีไหมก็เคยมีก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านได้พระราชทาน แรกๆเลยก็คือแนวทางการเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับทฤษฎีใหม่ก็คือการจัดพื้นที่ ใช่ไหมฮะการจัดพื้นที่ ก็จะเป็นแนวทางจัดอะไร ตรงไหนจะเป็น จะแบ่งสำหรับการเป็นเป็นสระเท่าไหร่ จะกันไว้สำหรับเป็นที่อยู่อาศัยเท่าไหร่ จะกันไว้สำหรับการที่ จะเป็นที่ทำนาเท่าไหร่ นะครับหรือทำประโยชน์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรเท่าไหร่ภายในบริเวณพื้นที่เนี่ยนี่คือหลักทฤษฎีใหม่นะครับก็คือการจัดการพื้นที่ จะต้องอยู่ภายใต้
อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน
คำว่าเศรษฐกิจพอเพียง
พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเองกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
เลียงไดอ้อยไดเจียมกันนำ เลียงเพอื่นเพเลียงตะคิว เลียงเพอื่นเพ
อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
ลูกป่ามีห้าระดับอ้อลูกป่ามีห้าระดับฟังให้ได้สับแล้วกลับ
สุขจริงแท้ในชีวิตคน
หนึ่งสูงสองกลางสามเตี้ย
จะค้นเจอได้ไม่ไกล
หนึ่งสูงสองกลางสามเตี้ยสี่เรียดินห้ากินหัวจุด
อยู่ในใจของคน
จุดจุด
รู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร